ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราก็มาดูหมายนี้กัน ก็เป็นหมายคลองข้างนา เราจะเอาเจ้ากบยาง ลงไปเล่นดู จะมีตัวไหม กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว โอ้ย โอ้ย กระโดดคายท่านผู้ชม โอ้ ว้าวไปแล้วกบยาง ส่งช้าไปหน่อยฮะ อดแดกเลย กระโดดเนียนเลย ผมก็ ปกติแล้วมันจะวัดได้เลยนะแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบว่า ชอบอะไรเล้าๆใจหน่อย ส่งยาวไปหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูใหม่ว่าจะได้ตัวเปล่า โอ้
โน้นตียัง ฮะ
อะ
โน้นตียัง
ยังยัง
อ๋อเอาก็แล้วไง เอาโดน เนาะ
มิดจ้ำฮะท่านผู้ชม โอ้ ไม่ส่งอะไรมากเลย ก็หลังจากตัวเมื่อกี้ที่ โอ้ยที่แห้วไป ตัวนี้ก็ได้ตัวละ อุ้ย มิดเลยฮะ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ดูฮะ
ว้า
ส่งไม่นานเลย
ติดเลยกูเหี้ย
ไม่อยากส่งเยอะมันเกินแกะยากมากเลยกบยางเนี่ย เป็นกบ ลุงใหญ่เลยไม่ใช้อะเพราะว่ามันทรมาน ปลามากเลย ไซส์ก็ประมาณสองขีดได้ โอเคครับไซส์นี้ก็ ปล่อยไปดีกว่า เดี๋ยว มันน่าจะโตได้อีก เมื่อกี้กัดไปแล้วตัวหนึ่งใช่ตัวนี้เปล่าไม่น่าใช่อ่ะ กัดแล้วโดดเลย ดูมาขย้ำฮะ มิดเลยฮะ ดู กัดแล้วไม่ต้องไปรีบฮะ รอสักแป๊บนึง แล้วก็อดแดกเหมือนเมื่อกี้ โอ้แต่ตอนนี้ ไม่ลึกมาก ไม่ลึกเท่าไหร่ แกะยังไงวะเนี่ย นี่แกะยาก โอเคแกะออกแล้ว กบยางลุงใหญ่ฮะ ใส่อะไรปล่อยนะ โอเค
ปล่อยไปอีก
<laughs> นี่เจอนักตกปลา แถวบ้านเนี่ย โอเคครับ กบยางลุงใหญ่ แบบเนี้ย โอเคครับมาครับ